อ่ะโอเคครับ มาตอนนี้เนาะก็จะเป็นการขึ้นบทใหม่นะครับ ซึ่งบทใหม่ของเราก็จะคือชื่อบทว่าพหุนามและการแยกตัวประกอบพหุนามนะครับ นี่พหุแปลว่าเยอะนะครับ เยอะอะไร เดี๋ยวเรามารู้กัน มากกว่าหนึ่งนั่นเอง ก่อนที่จะไปรู้จักพหุนามเรารู้จักเอกนามก่อน เอกนามนะครับ ก็คือนิยามมันบอกว่ามันจะมีผลคูณของค่าคงตัวคือตัวเลขธรรมดาครับ กับตัวแปรตั้งแต่ตัวหนึ่งขึ้นไป โดยตัวแปรนั้นน่ะจะต้องมีเลขชี้กำลังเป็นศูนย์หรือเป็นบวกเท่านั้นนะครับ เป็นศูนย์หรือเป็นบวกเท่านั้น ทีนี้ไปดูนิยามสัมประสิทธิ์ คือตัวเลขที่อยู่ด้านหน้า ดีกรีคือผลรวมของเลขยกกำลัง example ถ้าตัวนี้มีค่าคงที่คือห้า เขาจะเรียกเลขห้านี้ว่าสัมประสิทธิ์นะครับ และเขาจะเรียกเลขชี้กำลังที่เป็นเลขสามว่าดีกรีนะครับ ดีกรี แต่ถ้ามาอยู่ในรูปของ x กำลังสอง y กำลังสามตัวนี้ครับ เขาจะเรียกตัวหกว่าสัมประสิทธิ์ และเรียกผลรวมของเลขยกกำลังว่าดีกรี ดังนั้นเราต้องแยกคำว่าดีกรีกับสัมประสิทธิ์ให้ออกนะครับว่ามันต่างกันแบบใด ต่างกันจังใดนะครับ เพื่อให้ได้เห็นความแตกต่างที่ถูกต้องนะฮะต่อไปครับไปดูคำว่าเอกนามคล้าย เอกนามคล้ายหมายถึง มีตัวแปรที่มีเลขชี้กำลังเหมือนกัน แต่สัมประสิทธิ์ต่างกัน เขาจะเรียกว่าเอกนามคล้ายนะครับ อันนี้คือรู้ไว้คร่าวๆ ต่อไปครับเป็นการบวกลบเอกนาม keyword ของการบวกลบเอกนามมีให้ท่องว่า ตัวแปรจะต้องมีเลขชี้กำลังเหมือนกัน และตัวแปรเหมือนกัน ถึงจะบวกลบกันได้ ตัวแปรจะต้องมีเลขชี้กำลังเหมือนกัน และมีหน้าตาเหมือนกัน ถึงจะบวกลบกันได้ แบบนี้ครับ ต้องเหมือนกันนะ ถึงจะบวกลบกันได้ครับ แบบนี้เป็น pattern นี้ครับจำให้ดีนะครับ นี่คือการบวกลบ จะต้องเหมือนกันถึงจะบวกลบกันได้ จะต้องเหมือนกันถึงจะบวกลบกันได้ ถ้าไม่เหมือนก็บวกลบกันไม่ได้ ต่อไปการคูณและการหารเอกนาม การคูณและการหารเอกนามมีอยู่ว่า มีให้ท่องอยู่ว่า สัมประสิทธิ์คูณสัมประสิทธิ์ ตัวแปรคูณตัวแปร สัมประสิทธิ์คูณสัมประสิทธิ์ ตัวแปรคูณตัวแปร นี่คือเด็กๆต้องท่องให้ได้แบบนี้ สัมประสิทธิ์คูณสัมประสิทธิ์ ตัวแปรคูณตัวแปร keyword คือแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เด็กๆก็จะสังเกต สัมประสิทธิ์คูณสัมประสิทธิ์ ตัวแปร x คูณตัวแปร x ตัวแปร y คูณตัวแปร y ผลลัพธ์ออกมาเหมือนฝั่งขวามือนะครับ x คูณ x กลายเป็น x กำลังสอง y กำลังหนึ่งคูณ y กำลังสองกลายเป็น y กำลังสามนะครับอ่ะบรรทัดต่อมา สัมประสิทธิ์คูณสัมประสิทธิ์ ตัวแปรคูณตัวแปรนะครับ ซึ่งตัวแปร x กับตัวแปร y เนี่ยมันไม่มีซ้ำใช่ไหมครับ ก็เป็น x กำลังหนึ่ง y กำลังหนึ่งเหมือนเดิมแค่นั้นเองนะครับ นี่คือการคูณและการหารเอกนามเนาะมาดูการหารครับ ก็ทำแบบเดิมลูกก็คือ การหารใช่ไหมครับ เราก็เปลี่ยนเครื่องหมายหารให้มันอยู่ในรูปของเศษส่วนเพื่อให้มันดูง่าย ทีนี้ด้านล่างมันเป็นบวกย้ายขึ้นไปกลายเป็นลบนะครับแอบก็จะกลายเป็นสามลบสองเหลือ x กำลังหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ สัมประสิทธิ์ไม่มีใครไปทำกับมันก็ไม่ต้องทำอะไรฮะ แต่ข้อนี้ครับสัมประสิทธิ์มันสามารถตัดกันได้ก็ตัดครับ ก็จะเหลือเลขห้า หนึ่งครับย้ายขึ้นไปลบก็จะเหลือเลขสี่ หนึ่งย้ายไปลบก็จะเหลือเลขสอง z เหมือนกันตัดกันทิ้งเป็นเลขหนึ่งนะครับ นี่คือการคูณหารธรรมดา มันเหมือนกับการทำเศษส่วนกับเลขชี้กำลังที่เราผ่านมาเมื่อกี้แล้วลูกนะครับ เพิ่มเติมคือมีตัวแปรที่เราไม่ทราบค่าแค่นั้นเองนะครับ ต่อไปครับไปดูครับพหุนาม พหุนามคือมันมีมากกว่าหนึ่งก้อน มันมีมากกว่าหนึ่งก้อนนะที่มันอยู่ในรูปของผลบวก ของเอกนามสองเอกนามขึ้นไป เขาจะเรียกว่าพหุนาม โดยดีกรีสูงสุด ดีกรีสูงสุด ของเอกนามจะเป็นดีกรีของพหุนามนั้น example ก้อนนี้มีดีกรีเป็นสอง ก้อนนี้มีดีกรีเป็นห้า ก้อนนี้มีดีกรีเป็นสาม ใครสูงสุด ก้อนนี้มีดีกรีเป็นห้า ดังนั้นเราจะตอบว่าข้อนี้ครับเป็นพหุนามที่มีดีกรีเท่ากับห้า เพราะสูงสุดมันอยู่ที่ห้า ก็ตอบห้า ไปดูตัวนี้ครับกำลังสอง ตัวนี้กำลังสองนะครับ เพราะว่า x มันกำลังหนึ่ง y ก็กำลังหนึ่ง ข้อนี้ก็จะตอบว่าดีกรีสูงสุดที่สอง จะเอาตัวหน้าหรือตัวกลางก็ได้นะครับ เพราะมันสูงสุดที่สองเหมือนเดิม นี่คือการดูดีกรีของพหุนาม ดังนั้นจำไว้ พหุนามคือเอาเอกนามสองอันมาบวกกันนะครับ ทีนี้การบวกการลบพหุนามนะครับ ก็จะคล้ายๆเหมือนเอกนามเลย การบวกการลบนะครับ จะเป็นการเอาสัมประสิทธิ์มาทำกัน โดยที่ตัวเลขชี้กำลังของพหุนามนั้น หรือของเอกนามนั้นจะต้องเหมือนกัน example เด็กๆดูตัวนี้ฮะ ตัวนี้ครับมันเหมือนกับตัวนี้ เราก็ต้องเอาตัวนี้มาทำกัน ตัวนี้ไม่เหมือนกับตัวนี้ทำกันไม่ได้อยู่เฉยๆ นะครับดังนั้นก็จะเห็นว่ามีตัวนี้ที่สามารถบวกกันแล้วได้แปด ส่วนตัวที่เหลือไม่มีตัวซ้ำก็อยู่เฉยๆอยู่ใครอยู่มันนะครับนี่เขาจะเรียกว่าการบวกลบพหุนามซึ่งเด็กๆจะต้องท่องในหัวเลยว่าเหมือนกันค่อยทำกันไม่เหมือนไม่ต้องทำเหมือนกันค่อยทำกันไม่เหมือนไม่ต้องทำ ส่วนการคูณ การคูณ ก็เหมือนเดิมครับสัมประสิทธิ์คูณกันตัวแปรคูณตัวแปร example นี่คือสัมประสิทธิ์คือสี่คูณกับห้าก็กลายเป็นยี่สิบ x กำลังหนึ่งก็ต้องคูณกับ x อย่างเหมือนกันคือตัวนี้ x กำลังสอง หนึ่งบวกสองกลายเป็นสาม y ก็คูณกับ y y กำลังหนึ่งคูณ y กำลังหนึ่งได้ y กำลังสองส่วน z ไม่มีตัวคูณก็อยู่เฉยๆของมันไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับนี่คือการคูณต่อไปการคูณแบบแจกแจงครับก็คือหนูยึดที่ตัวนี้ก่อนแล้วก็แจกให้เขาแบบนี้ครับก็กลายเป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสองแล้วก็คูณไปด้านหลังครับลบ สอง เอ็กซ์ วาย ตัวนี้ก็คูณไปครับก็เป็น สาม เอ็กซ์ วาย ตัวนี้ครับก็เป็น สาม วาย กำลังสอง ทีนี้เด็กๆจะสังเกตว่าตัวนี้มันมี x y ที่เหมือนกันเราก็สามารถเอาตัวเลขสัมประสิทธิ์ด้านหน้ามาจัดการกันได้ตัวนี้ก็เป็นลบสองไปเจอกับบวกสามก็จะเหลือแค่บวกหนึ่งนะครับ คือการตัวนี้เราจะต้องดำเนินการนะครับเพื่อให้มันมีการเขียนที่สั้นที่สุดนะครับโดยการดำเนินการเด็กๆก็ยึดตามเดิมครับการบวกลบพหุนามจะต้องมีตัวแปรเหมือนกันเลขชี้กำลังเท่ากันถึงจะบวกกันได้ นะครับถึงจะบวกกันได้นะ ทีนี้ครับไปดูการหารพหุนามการหารก็ทำเหมือนกันครับการหารก็ทำเหมือนกันกับตัวนั้นเลยเด็กๆก็ไปดูตัวอย่างครับข้อนี้เขาบอกว่าการหาร ถ้ามันมีเครื่องหมายบวกขั้น ให้เด็กๆแบ่งก้อนได้เลยลูกแบ่งก้อนข้างบนครับ แบ่งก้อนโดยก้อนแรกก็มีส่วนเหมือนนี้ก้อนหลังก็มีส่วนเหมือนนี้นะครับคือประมาณนี้ลูกสี่ส่วนสองนะครับก็มีค่าเท่ากับแบ่งสี่เป็นครึ่งหนึ่งก็คือสองบวกสองส่วนสองถูกไหมลูก และมันก็แยกได้เป็นสองส่วนสองบวกสองส่วนสองแบบนี้ครับ อ่าคือแยกแยกตัวนี้ไปฝั่งนี้อันนี้คือแบ่งครึ่งเนาะแยกตัวนี้ไปไปส่วนฝั่งนี้เหมือนกัน นะครับก็จะกลายเป็นสองส่วนสองบวกสองส่วนสองก็มีค่าเท่ากับสี่ส่วนสองนะครับมีค่าเท่ากันนะครับอันนี้ก็จะเป็นการแยกครับตัวนี้เด็กๆจำให้ดีนะถ้าเวลาเราจะหาร แยกแยกข้างบนนะครับส่วนมันต้องไปทั้งสองก้อนนะ นี่นะครับส่วนมันต้องไปทั้งสองก้อนเนาะเพราะว่าเวลาที่เราบอกว่าถ้าจะบวกกันส่วนต้องเหมือนกันถ้าจะลบกันส่วนต้องเหมือนกันนะครับโดยการที่เหมือนกันเนี่ยเด็กๆจะต้อง นี่แบบนี้ทำให้เหมือนกันแล้วก็รวบกันเข้าได้นะครับมันก็จะรวบไปเป็นฝั่งนี้ได้เลยนะ โอเคประมาณนี้นะครับคือจำจำดูไว้ ส่วนวิธีการตั้งหารนะครับตั้งหารแบบนี้ เดี๋ยวก็จะสอนนะครับ ตั้งหารแบบนี้เดี๋ยวก็จะสอนอยู่เวลาอยู่ในโจทย์ ตั้งหารสังเคราะห์เดี๋ยวก็จะสอนอยู่ในโจทย์ ทฤษฎีพหุนามเศษเหลือก็จะสอนอยู่ในโจทย์นะครับ เพราะว่าจะต้องเห็นโจทย์ เพื่อเมื่อเห็นโจทย์แล้วมันจะทำได้ พอทำได้แล้วมันก็จะชินนะครับ ถ้าท่องแบบนี้ดิเอองงแน่นอนเนาะ และย้ำก่อนใครที่ยังไม่ได้สูตรคูณแม่นๆ ไปท่องให้มันทันนะครับ ก่อนที่จะเรียนตอนต่อไป แล้วก็ไอ้พวกเลขยกกำลังคร่าวๆเด็กๆก็ต้องไปท่องให้ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเอามาใช้ในการแยกตัวประกอบนะ สูตรคูณเนี่ยจะได้ใช้แยกตัวประกอบแน่นอน ถ้าใครเก่งพหุนาม เอ้ยไม่ใช่ ถ้าใครเก่งกรณอยู่แล้วอะ เรื่องนี้ก็จะสบายขึ้นหน่อยนะครับ แล้วก็มีสูตรให้เด็กๆท่องในหน้านี้ วิธีการท่องสูตรก็คือง่ายนิดเดียวครับ โอ้เดี๋ยวค่อยไปตอนหน้าดีกว่า ตอนนี้ให้เด็กๆถึงนี้ก่อน แล้วก็ตอนตอนนี้ให้เด็กๆท่องตัวนี้คร่าวๆ เดี๋ยวตอนหน้าครูจะพาท่องนะครับ เพราะมันต้องใช้เวลา ดังนั้นตอนนี้ขอพอเท่านี้ครับ อย่าลืมทำสูตรคูณและเลขยกกำลังให้ครูด้วยนะ สวัสดีครับ